สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสาม ครับผมนะฮะ อยู่กับ The Bangkok Insight นะครับ มาพูดคุยนะครับ รายละเอียดกันสักนิดนึงครับ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ในส่วนของโครงการนะครับ ช้อปดีมีคืนครับผมนะฮะ ก็ต้องบอกว่าคู่ขนานไปกับในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงการนะครับ กระตุ้นยอดซื้อนะครับ หรือเขาเรียกเพิ่มกำลังซื้อให้กับทางด้านของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ มาฮะ วันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเพิ่มเติมหน่อยนะครับ ว่าช้อปดีมีคืนเนี่ยเคลียร์ชัดนะครับ คืนภาษีเท่าไหร่กันแน่ อย่าลืมใบกำกับภาษีด้วยนะครับ วันนี้มาลงรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้นะนะครับ ช้อปดีมีคืนครับ เคลียร์ชัดคืนภาษีนะครับ ไทยคู่ฟ้าเตือนประชาชนใช้สิทธิ์ อย่าลืมใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบจากร้านค้า ยกเว้นซื้อ อีบุ๊ก และสินค้า โอท็อป นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ ก็เข้าวันที่ สี่ แล้วนะ นะครับ สำหรับการเปิดให้ช้อปปิ้งนะ ในมาตรการนะครับ ช้อปดีมีคืนล่าสุดครับ เพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าได้เผยแพร่ถึงการใช้สิทธิ์ในโครงการนะครับ ช้อปดีมีคืนเคลียร์ชัด คืนภาษีตามฐานเงินได้สุทธิโดยระบุว่าช้อปดีมีคืนครับ มาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐนะฮะ และคืนภาษีนะครับ เงินได้บุคคลธรรมดา ปี สองห้าหกสาม ครับ ตามจำนวนเงินซื้อสินค้าและบริการที่จ่ายจริง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึงธันวาคม สองห้าหกสาม แต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าสูงสุดเลยนะ ได้คืนภาษี สามหมื่น บาทครับ ได้ฟังนะครับ หรือได้อ่านมาแบบนี้แล้วเนี่ย ใช่ว่าเราจะได้คืนครบ สามหมื่น เนาะนะครับ ตามค่าใช้จ่ายที่เสียไปเป๊ะๆ แต่ว่าเราต้องมาดูกันนะครับ ว่ามันมีนะครับในเรื่องของการเสียเนี่ยเท่าไหร่ ถึงจะได้คืนเท่าไหร่นะครับ เพราะความจริงแล้วครับ เราจะได้รับเงินคืนตามฐานของเงินที่สุทธิต่อปีนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน แม้จะซื้อสินค้าหรือบริการเต็มเพดาน สามหมื่น บาทก็ตามนะครับ แต่ใครจะได้รับเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตารางซึ่งต้องขอบคุณข้อมูลจากไทยคู่ฟ้าที่ทำตารางได้อย่างละเอียดและชัดเจนมากนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลายท่านก็มีข้อสงสัยและไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะนะครับในส่วนของฐานเงินเดือนเนี่ยมันมีผลต่อการเสียภาษีอย่างไรนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะฮะอัตราเสียภาษีนะครับช้อปดีมีคืนนะครับเป็นโครงการนะครับปี สองห้าสาม โค้งสุดท้ายหรือเขาเรียกว่า quarter สุดท้าย สาม เดือนคือตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมครับ รายได้สุทธิต่อปีนะครับผมนะก็จะมีนะครับในเรื่องของช่วงนะครับรายได้เนาะแล้วก็มีฐานภาษีเงินได้รวมไปถึงนะครับเงินภาษีคืนสูงสุดนะครับวงเล็บนะฮะใช้จ่าย สามหมื่น บาทนะเอาละนะครับมาดูกันนะฮะซึ่งก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับให้กับพวกเราได้เห็นภาพกันเนาะ ถ้ารายได้ไม่เกินนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับต่อปีนะจะยกเว้นภาษีครับนะฮะแล้วก็เงินคืนภาษีของรายได้นะครับก็จะได้ศูนย์บาทนะครับอันนี้คือเป็นในเรื่องของเงินภาษีคืนสูงสุดเนาะนะครับ ถ้ารายได้อยู่ที่นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทถึงนะครับ สามแสน บาทจะยกเว้นภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนะครับเงินภาษีคืนสูงสุดนะครับที่เราใช้จ่าย สามหมื่น บาทเนี่ยจะได้คืนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาครับผมนะครับรายได้สุทธิต่อปีอยู่ที่ สามแสนหนึ่ง บาทจนถึง ห้าแสน บาทนะครับยกเว้นภาษีได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้เงินคืนภาษีสูงสุดนะครับกรณีที่เราใช้ สามหมื่น บาทนะ สามพัน บาทนะครับต่อมาครับผมนะครับอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่ง บาทจนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทจะมีฐานเงินได้ยกเว้นภาษีอยู่ที่นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้เงินภาษีคืนสูงสุดนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับฐานนะครับรายได้สุทธิต่อปีอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งล้านบาทก็จะได้ยกเว้นภาษีครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินภาษีคืนสูงสุดอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับรายได้สุทธิต่อปีครับผม หนึ่งล้านหนึ่ง บาทจนถึง สองล้านบาทครับฐานภาษีเงินได้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินภาษีคืนสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ต่อมาครับผมนะฮะรายได้สุทธิต่อปีอยู่ที่ สองล้านหนึ่ง บาทจนถึง ห้าล้านบาทเนี่ยนะครับฐานภาษีเงินได้เนี่ยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินภาษีนะครับคืนสูงสุดอยู่ที่ เก้าพัน บาทครับผมแล้วก็รายได้สุทธินะครับต่อปีอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่ง บาทขึ้นไปนะครับก็จะมีฐานภาษีเงินได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินภาษีคืนสูงสุดครับผมนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับผมนะฮะนี่ก็เป็นภาพคร่าวๆในส่วนของเขาเรียกว่าตารางนะครับอัตราคืนภาษีของโครงการนะครับช้อปดีมีคืนนะครับขอบคุณข้อมูลจากไทยคู่ฟ้าด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะได้รับข้อมูลนะครับร่วมกันเนาะชัดเจนมากนะครับว่าจะมีอัตรานะครับการได้ฐานภาษีเท่าไหร่รวมไปถึงในเรื่องของอัตราเงินภาษีคืนสูงสุดนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับรายได้สุทธิต่อปีของเราด้วยเนาะเพราะฉะนั้นใครที่เขาเรียกว่านะครับอยากจะรับทราบข้อมูลวันนี้ก็น่าจะชัดเจนเนาะว่าถ้าเราช็อปนะครับในมูลค่านะครับใช้จ่าย สามหมื่น บาทเนี่ยนะครับในฐานเงินเดือนของเราแล้วจะมีอัตราฐานภาษีเงินได้นะครับกี่เปอร์เซ็นต์รวมไปถึงเนี่ยจะได้เงินภาษีคืนสูงสุดประมาณกี่บาทนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็น่าจะเข้าใจกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับแม้การเข้าร่วมโครงการนะครับช้อปดีมีคืนจะไม่ต้องลงทะเบียนก่อนใช้สิทธิ์นะครับแต่อย่าลืมขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะจากร้านค้าด้วยยกเว้นการซื้อนะครับอีบุ๊กหรือสินค้า โอท็อป นะครับสำหรับข้อควรรู้และต้องจำในมาตรการนะครับช้อปดีมีคืนมีดังนี้ครับผมนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมครับผมนะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะฮะก็เริ่มโครงการพร้อมกันเลยนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับช้อปดีมีคืนต้องไม่เคยได้รับสิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งหรือโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับได้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสาม ครับเงินที่นำมาลดหย่อนได้นะครับมาจากค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการสำหรับการซื้อสินค้าหรือการรับบริการครับในราชอาณาจักรตามจำนวนที่จ่ายจริงนะครับแต่ลดหย่อนสูงสุดไม่เกินนะฮะ สามหมื่น บาทนะครับ ใช้ซื้อสินค้าและบริการได้เฉพาะในช่วงเวลาที่กำหนดนะนะครับ อย่าลืมขอหลักฐานการจ่ายเงินนะครับโดยเฉพาะใบกำกับภาษีและเก็บไว้ให้ดีเพื่อใช้เป็นเอกสารประกอบการขอลดหย่อนภาษีครับ มาตรการนี้ได้เฉพาะบุคคลนะครับไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนจำกัดสามัญนะครับหรือคณะบุคคลนะครับที่มิใช่นิติบุคคลนะครับ การกำหนดเงื่อนไขเช่นนี้ครับเนื่องจากวัตถุประสงค์ของมาตรการนะครับช้อปดีมีคืนมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นนะครับบริโภคในประเทศครับสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีครับรวมถึงส่งเสริมการผลิตสินค้านะครับท้องถิ่นนะครับและการอ่านนะนะครับ ทั้งนี้ครับผมนะครับกระทรวงการคลังคาดว่ามาตรการดังกล่าวจะกระตุ้นให้เกิดการบริโภคภายในประเทศครับในช่วงปลายปี สองห้าหกสาม ซึ่งคาดว่าจะทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนนะในระบบเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง แสนล้านบาทเลยและคาดว่าจะช่วยให้ จี ดี พี เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะฮะ นอกจากนี้ครับยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการครับเข้าเป็นผู้ประกอบการการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งจะเป็นการขยายฐานภาษีและส่งผลดีครับต่อการจัดเก็บภาษีรายได้ของรัฐในระยะยาวอีกด้วยครับสำหรับโครงการมาตรการทั้งหมดนี้จะครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายนะครับกว่า ยี่สิบแปด ล้านคนโดยคาดว่าจะมีเงิน โดยคาดว่าจะมีเม็ดเงินครับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจกว่า หนึ่งจุดเก้าสอง แสนล้านบาทส่งผลให้ จี ดี พี เพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะนะฮะวันนี้ขออนุญาตนะครับนำมาแบ่งปันข้อมูลเนาะในส่วนของเขาเรียกว่าอัตราเงินภาษีที่เราจะได้รับรวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆกับห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆที่จัดให้กับพวกเราได้เต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวเรานำข้อมูลมาแบ่งปันกันต่อไปนะครับว่ามี นะครับสิ่งไหนจะได้ลดและพิเศษอย่างไร ในโปรโมชั่นของการตอบรับนะครับช้อปดีมีคืน ที่จะให้พวกเราได้ช็อปเพลินแล้วก็คุ้มค่านั่นเองนะครับผมนะนะครับถ้าเป็นประโยชน์ครับผมวันนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงกด subscribe ครับผมนะจะเป็นกำลังใจให้กันมากๆเลยทีเดียวนะครับผมนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราครับผมที่จะนำมาเสิร์ฟให้ท่านถึงที่เลยทีเดียวนะครับ วันนี้ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ